เห็นสัญญาณการขายออกมาในฝั่งของเอเชียล่าสุดขึ้นไหวอยู่ต่ำกว่า 1,300 เหรียญสัญญาณแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงลบไหมครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็จริงๆตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็หลุดระดับ 1,300 เหรียญลงมา ก็จะเห็นได้ว่า
กับ
ลงไปทำจุดต่ำสุดบริเวณแนวรับแรกที่ระดับ 1,290 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบนะคะแล้วก็
กับ
น่าจะยังคงเคลื่อนไหว 1,280 จนถึง 1,315 เหรียญ US ดอลลาร์สำหรับค่ำคืนนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับคืนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศนะคะก็มีตัวเลขดุลการค้าเดือนมิถุนายนนะคะก็อาจจะต้องติดตามดูว่าถ้าเกิดตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาได้นะแต่ว่า
กับ กับ
ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าออกมาดีกว่าที่คาดนะคะราคาทองคำก็อาจจะย่อลงไปอีกนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมนะคะปัจจัยที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกดดันราคาทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกองทุน
กับ
SPDR นะคะที่ถือว่ามีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมากองทุน SPDR ก็ขายออกมาปริมาณ
กับ
10.21 ตันนะคะก็ถือว่ายังขายออกมาอย่างเมื่อวานนี้เองก็ยังมีการขาย 1.50 ตันนะคะก็ถือว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังมีการลดปริมาณการถือครองของกองทุน SPDR อย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็ยังกดดันต่อภาพรวมการลงทุนทองคำนะคะ
กับ
แล้วก็สำหรับนักลงทุนอาจจะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศในช่วงนี้นะคะว่าถ้าเกิดตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแล้วก็ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวได้นะแต่ว่า
กับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้สำคัญมากนักนะคะแล้วก็ราคาทองคำการที่ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือระดับ
ฮะ
1,300 เหรียญได้ถือว่าภาพรวมนะคะก็ยังเป็นลบนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงต่อได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็น่าจะยังคงไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะแล้วก็
กับ กับ
อย่างแนวรับแนวต้านคืนนี้นะคะแนวรับเราให้ที่ระดับ 1,290 เหรียญแล้วก็ 1,280 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับ 1,300 เหรียญแล้วก็ 1,315 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับถ้ากลับมาดูปัจจัยในประเทศอย่างเรื่องค่าเงินบาทบ้างล่ะครับตอนนี้เห็นสัญญาณการอ่อนค่าล่าสุด 31.45 บาทแบบนี้จะกดดันตัวของทองคำเคลื่อนไหวเหวี่ยงมากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะสำหรับค่าเงินบาทนะปกติแล้วทุกๆ1สตางค์ของค่าเงินบาทนะคะจะส่งผลต่อราคาในทองคำในประเทศประมาณ
กับ
6-7 บาทนะคะในณปัจจุบันอย่างถ้าเกิดว่ามีการอ่อนค่าไปสัก10
กับ
สตางค์นะคะก็จะทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวบวกขึ้นไปประมาณ 60-70 บาทนะคะจะเห็นได้ว่าการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่านะคะจะช่วยให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะ
กับ
ถ้าอย่างตอนนี้นะปัจจุบันราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับตัวย่อลงแต่ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่านะคะก็จริงๆก็จะหักล้างกันไปนะคะแต่การที่แนวโน้มค่าเงินบาทถ้ามีการอ่อนค่าไปอีกนะคะแล้วถ้าเกิดว่าหลุดระดับ
กับ
31 บาท 40 สตางค์แล้วอ่อนค่าไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศได้นะคะก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมการที่ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลงมานะคะก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงมาด้วยนะคะเพียงแต่ว่าค่าเงินบาทอาจจะช่วยสนับสนุนให้ราคาทองคำในประเทศไม่ได้ปรับตัวลงมา
ครับ
มากนักนะคะก็ช่วยส่งผลบวกสำหรับนักลงทุนที่มีทองคำอยู่นะคะแล้วรอจะขายค่ะ
ครับ ครับถ้าเกิดดูสัญญาณค่าเงินบาทเองสัญญาณการอ่อนตัวตอนนี้เริ่มชะลอลงหรือยังฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะจริงๆก็สัปดาห์นี้ค่าเงินบาทก็จะเห็นได้ว่าอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ถ้าหลุดระดับ 31 บาท 40 สตางค์นี้ขึ้นไปอีกนะคะก็น่าจะมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ 31 บาท 50 สตางค์แล้วก็ 31 บาท 60 สตางค์นะคะอันนี้ก็ต้อง
ครับ
จับตาดูอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทางประเด็นทางด้านการเมืองนะคะก็ยังมีส่งผลนะคะแล้วก็ดูแนวโน้มจากนักลงทุนต่างชาติที่ยังถือว่าเป็น net sell นะคะอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าไปด้วยค่ะ
ครับ ไปดูอีกหนึ่งตัวครับ Set 50 วันพรุ่งนี้ปัจจัยการเมืองน่าจะเป็นปัจจัยหลักครับมุมมองพรุ่งนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับ SET 50 นะคะจะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้ก็เคลื่อนไหวนะคะก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ปิดที่ระดับ
ครับ
973.34 จุดนะคะก็บวกขึ้นมา 0.32% นะคะจะเห็นได้ว่าตัวประเด็นด้านการเมืองนะคะจริงๆแล้วก็กดดันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้
ครับ
ตัว SET 50 ก็ปรับตัวอ่อนลงมานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่เหนือระดับ
ครับ
900 จุดที่ฐานมั่นแข็งๆนะคะก็อาจจะแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ได้นะคะถ้าประเด็น ความไม่แน่นอนทางการเมืองถ้าเกิดว่าไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะบรรยากาศการลงทุนต่อไปก็อาจจะกลับฟื้นตัวมาได้นะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก่อนวันที่
ครับ
7 วันที่ 8 นี้นะก็อาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะแล้วก็นักลงทุนก็จับตาดูนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปริมาณมูลค่าในการซื้อขายในตลาดก็เบาบางนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ให้แนวรับนะคะอยู่ที่ระดับ
ครับ
965 จุดแล้วก็ 950 จุดนะคะส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ระดับ 992 จุดแล้วก็ 1,000 จุดค่ะ
แปลว่าต้องประเมินสถานการณ์พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับสำหรับตัว Set 50
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็ประเมินสถานการณ์การเมืองเป็นหลักนะคะแต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
trading นะคะก็แนะนำ trading ในกรอบแล้วก็เน้น short position เป็นหลักค่ะ
ครับเอาละครับครบถ้วนนะครับขอบคุณคุณณัฐนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล